ฝนตกสองมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานเลย ไม่ได้ทำงานสวนเลยเนี่ย เอ้าเอาบักน้อยๆนั้นไปใส่ละเฮ้อบักน้อยๆน่ะโอ้ยดำปื้อปื้อเลยบักน้อยๆนั่นมันเฮ็ดอีหนังนั่นโอ้ยดากดำปื้อปื้อ ฝนตกลูกจะไปไหนหนูหนูจะไปไหนลูก ไม่ไปนะฝนตกไม่ไปนะ บ่สน <laughs> อาบน้ำแห้งแท้มึงมาแก๊ก พอนะ มันสิมื่นนะมันมีแต่ขี้ไข่อยู่นี่ มาเลย แม่กับลูกพ่อปันกันตากฝน แม่ก็เฝ้าลูกตากฝนอยู่นี่ล่ะแม่กับลูกกับพ่อปันกัน อันลูกนั่งซ้ำบัดนี้ ฝนมันตกอากาศเทิงหนาวพร้อมพี่น้องหนาวเหน็บ พุ่นน่ะเสียงน้ำมันตกแห้งเติบอยู่ได้นี่พี่น้อง ปักลาเข้าบ้านได้แล้วลูกเร็วแจก แต่หมู มานี่เร็วเร็วเร็ว เรื่องที่ล่ะนี่แม่เฮ็ด เฮ็ดหมองอันสิปลูกดอกไม้ปลูกสวน บ่ได้ปลูกผักนี่ดอกโอ้ยเห็นมาดากเปื้อนวัดบักหลาแม่ อืม เนาะ ขยับหัวเข้าไปหันนะพี่น้องหมองนี่สิเป็นสวนดอกไม้หันนะ ได้เฮ็ดงานถ้าฝนบ่ตกอันนี้ฝนตกสองมื้อโอ้ยเบื่อหน่ายพี่น้องอยู่ในบ้าน ก็เฮ็ดงานอย่างอื่นไปหันละพี่น้อง อืม อืม ไม่น่าดูเลย เนี่ยฝนตกเอาผักอัน ผักอยู่ในบ้านเอาออกมา ตัดออกเบิดแล้วตัวเนี้ย ที่แรกบักงามนึงได้พี่น้องเพราะว่าถ้าหาเอาออกมาข้างนอกกับปรับอุณหภูมินะพี่น้องเขาต้องตัดออกให้เบิด อืม ตัดให้เกลี้ยง เอามาตากฝนสมบ่ตายอีกสมบ่ขึ้นหนาวแต่นอ อันนี้ต้นบักแอปเปิลข่อย อืม หนาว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  แล้วเบิ่งหม้องนี้ ฮอยข่อยขุด อืม หม้องสิปลูกดอกไม้ข่อยเห็นบ่ นี่ล่ะ ขุดเมื่อก่อนนี่พี่น้อง เฮ็ดดอกไม้หม้องนี้ ขนดินพี่น้อง เมื่อก่อนนี่เนาะ ขุดเป็นร่องไว้นะเพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างอีกหม้องนี้หั้นนะ ขุดเป็นร่องไว้แล้วก็อั่นขนดินไปใส่ให้มันสูงๆหั้นนะ เอ้ยหนาวคักเด้อนี่พี่น้อง ให้ลูกชายมาขี้มาเหี่ยว อันของหมู่นี้ข่อยก็อั่นเพาะผักพี่น้องนี่ผักข่อย อืม เพาะไว้ก็บ่ได้ขนเข้าบ้านว่าสิขนเข้าบ้านก็เลยโอ๊ย มันก็หลายโพดก็ค้านอีกแล้วล่ะปล่อยแม่ม อืม มันพอได้เกิดดอกเอาไว้นี่แต่ว่า อิหยังล่ะเอาไว้นี่จักหน่อย เพาะไว้ <coughs> ช่วงนี้ก็อัน คัดเลือกอันเมล็ดพันธุ์หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะพู้นละ หม้องนั่นอันหม้องปลูกอันเอ้ยหม้องอิหยังก็ ดอกบัวดินข่อยพู้นเห็นบ่เขียวๆพู้นพี่น้อง จักหน่อยข่อยก็ไปจอบถ่ายมาให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกท่อนตัว อืมก็สิวนไปวนมาอยู่นั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นแมวเดี๋ยวก็เป็นหมาเดี๋ยวก็เป็นสวนผัก เอออยู่เลาะหมู่นี่ล่ะหากินนำเลาะหมู่นี่ล่ะพี่น้องแอ้มแปะไปนี่ล่ะ ก็ชีวิตประจำวันเนาะโอ้ยตกแฮงปานนั้นบ่น้ำคือหงอยู่หน้าบ้านเนาะบัดนี้ พู้นทาง ทางเละแล้วบ่ น้ำหงตัวหม้องนั่นแหมมันหม้องเลี้ยวเข้า พู้น น้ำมันหง ข่อยสิได้เฮ็ดทางน้ำให้มันไหลเออเห็นบ่เออน้ำมันไหลไป สิให้มันไหลไปพู้นไปลงที่พ่อเฒ่าอันพู้นก่อน เพราะว่าของข่อยก็รับหม้อง <coughs> ติดถนนพู้นมา อันอยู่หม้องพู้นข่อยไปเฮ็ดรั้วอยู่พู้นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ บัดนี้ข่อยก็สิขีดคลองน้ำให้มันไหลลงไปหั้น หม้องต้นไม้ตายนั่นพี่น้องอือ บ่ให้มันมาลงพี้แล้วตะกี้มันสิมาลงแต่หม้องนี้เดะ อืม นี่มันสิมาไหลลงตั้งแต่อัน ทางหลังบ้านข่อยในป่าพู้นจั่งว่ามันเป็นอัน จั่งว่ามันเป็นถ้ำนั่นแหล้วพี่น้องหม้องหั้นนั่น อืม แต่ว่ามันเป็นถ้ำเป็นโงนนั่นแหล้ว มันเป็นอัน เขาเรียกอะไรอะ เป็นแบบอะไรนะฮะ มันเป็นอิหยังก็เป็นโศกอะนะ เป็นแบบน้ำไหลลงอะ เป็นลุ่มนะนะ โอ้ยมีแต่ขี้กระลึนอัน <coughs> อันนี้ก็เลย หลังบ้านเนี่ย ฝนตกหิมะตกเนาะบ่ทันได้ได้เวลากวาดพี่น้อง พอให้มันฮอดหน้าฤดูร้อนนี่ให้ฝนเซาตกบัดนี้ก็สิได้เวลาขัดแล้วบัดนี้ ขัดพื้นอันไม้แล้วก็ทาสีใหม่พี่น้อง อืมเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาเฮาก็ขูดสีออกบ่ชอบสีมันพ่อใหญ่บ่ชอบสีพ่อใหญ่ก็สิเปลี่ยนสีมัน โอ้ยมันหนาวแต่พี่น้องหนาวหนาวมักแน่น้อย <laughs> มักน้อยน้อยโอ้ยมักน้อยน้อยโอ้ยมักน้อยน้อยเจ้าบ้านเยยเจ้าบ้านเยยเจ้าบ้านเยยเด็กเหม็นไอเด็กตูดเหม็นเนี่ยหือเลยพอเพิ่นสิมาเห็นบัดนี้ดากมุนก็สิเป็นข่อยตัวผ้าอาบน้ำพี่น้องเอ้ยบักหลาดากเหม็นเอ้ยสกปรกเด็กสกปรก